กราบสวัสดีครับนายช่างเล็กวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการดัดตะขอตัว S แบบนี้เก็บเอาไว้ใช้งานกันครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีในการทำกันเลยครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กแป๊บกลมครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นเศษเหล็กที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับ ในส่วนของขนาดของเหล็กแป๊บกลมเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหัวของตัว S นะครับว่าเพื่อนๆต้องการให้มีส่วนโค้งตรงนี้ใหญ่มากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกขนาดของเหล็กแป๊บกลมตามไซส์ตามขนาดที่ต้องการได้เลยครับสำหรับวัสดุในชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะใช้เป็นน็อตตัวเมียตัวเล็กๆครับ อย่างตัวนี้ผมใช้เป็นน็อตตัวเมียขนาด M6 นะครับ เราจะเอามาเชื่อมติดเอาไว้ที่ส่วนปลายของเหล็กแป๊บกลมแบบนี้เลยครับ เพียงเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ในคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปทดลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันต่อเลยครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้ตะขอตัว S แบบนี้มาใช้งานกันแล้วครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีอีกหลากหลายวิธีเลยนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆที่ผมนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ